ข่าวด่วนครับทุกคน พี่เต๋าแฟนพี่เอมมี่เผย อุ๋งอิ๋งบอสโจ ฝากความคิดถึงถึงพี่เอมมี่แม็กซิมครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้วันที่พี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยจะได้ออกมาแล้วครับทุกคน เหลืออีกแค่ 12 วันนะครับ ซึ่งพี่เต๋าเนี่ยก็ได้เผยกับ FC แฟนคลับ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เข้าไปให้กำลังใจนั่นเองครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับพี่เต๋าคารพเมียหรือพี่เต๋านะครับแฟนของพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดครับให้หายคิดถึงกัน ซึ่งระหว่างที่ไลฟ์สดนะครับแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปถามพี่เต๋านะครับว่าพี่เต๋าทำไมไม่ค่อยมาไลฟ์สดเลยทำไมหายไปนานจัง เพจก็ไม่อัปเดตนะครับ Facebook ส่วนตัวก็ไม่อัปเดต แล้วก็ YouTube เนี่ยพี่เต๋าก็หายไปเลยนะครับนะซึ่งพี่เต๋าเนี่ยก็ออกมาเผยว่าผมก็คิดถึงเอมมี่แม็กซิมนะครับ แล้วก็ประมาณว่าภายในวันเวลาเนี่ยที่เฝ้ารอเอมมี่เนี่ยก็คือใจจดใจจ่อ <coughs> ที่จะรอพี่เอมมี่นะครับทุกคนแล้วตอนนี้ที่พี่เต๋ามีกำลังใจออกมาไลฟ์สด ก็เพราะว่าตอนนี้พี่เอมมี่ใกล้จะได้ออกมาแล้วนะครับ แฟนคลับ FC ก็ถามพี่เต๋าต่อนะครับว่าพี่เอมมี่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะครับ ซึ่ง พี่เต๋านะครับก็ได้เผยว่าพี่เอมมี่เนี่ยเป็นนางฟ้านะครับอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือนะครับเหล่าบรรดาคนที่เขาไม่มีญาติอยู่ภายในนั้นนะครับทุกคนพี่เต๋าเนี่ยก็ได้เอาของกินของใช้นะครับไปฝากพี่เอมมี่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งพี่เอมมี่เนี่ยก็เอาของเหล่านั้นแหละไปแจกคนข้างในนะครับ ทุกคนน่ารักมากๆ ได้ฟังแบบนี้ก็คือพี่เอมมี่เป็นคนน่ารักนะครับพี่เอมมี่เป็นคนน่ารัก แล้วก็พี่เต๋าก็ยังเผยอีกว่าได้ไปเจอบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิงครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็ได้ฝากความคิดถึงมาถึงพี่เอมมี่แม็กซิมด้วยน้องไม่ได้ลืมนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าน่ารักมากสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจนะครับทั้งพี่เต๋าเผยนะครับว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยพี่เอมมี่แม็กซิมนะครับก็จะมี คอนเสิร์ตเนี้ยร่วมกับคุณเสกโลโซ ถือได้ว่าเป็นการจัดงานคอนเสิร์ตนะครับระหว่างพี่เต๋ากับพี่เอมมี่เนาะถือได้ว่าออกมาขอให้พี่เอมมี่กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะแล้วก็รีบมาไลฟ์สดรีบมาพูดคุยกับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเชื่อว่าหลายคนรออยู่นะครับซึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะทุกคนที่ พี่เอมมี่เนี่ยได้เจอมากับตัวเองนั่นก็คือ การที่แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้าไป support พี่เอมมี่ครับในวันที่พี่เอมมี่เนี่ยโอ้โหอึ้งมากๆในระหว่างที่บอสโจนะครับเอาเขาเรียกว่าอะไรแค่เอามือถือเนี่ยที่มี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มี FC น้องอุ๋งอิงเนี่ยอยู่ในจอโทรศัพท์นะครับแล้วก็เอาไปเข้าหน้าพี่เอมมี่แล้วพี่เอมมี่ก็โชว์ช่องของตัวเองนะครับในตอนนั้นเนาะเราเล่าโมเมนต์ย้อนกลับไปแล้วคราวเนี้ยโอ้โหแฟนคลับ FC ของสาวน้อย FC อุ๋งอิงก็คือมาติดตามพี่เอมมี่แม็กซิมเยอะมากๆครับหลังจากนั้นพี่เอมมี่ก็ได้มีการไลฟ์สดนะครับผ่านช่อง YouTube ของตัวเองปรากฏว่าพี่เอมมี่ปล่อยโฮร้องไห้หนักมากอุ้มอิมก็ ทำข่าวในระหว่างที่พี่เอมมี่กำลังไลฟ์สดเลยแล้วก็ช่องคนที่เข้ามาดูข่าวอุ้มอิ่มเนี่ยเขาก็ตามไปที่ช่องพี่เอมมี่แล้วก็เข้าไปอุดหนุนนะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกชิ้นเป็นข้าวปลาแกะเป็นอะไรต่างๆเรียกได้ว่าเหมากันเลยทีเดียวแล้วก็มี FC จากเกาหลีเนี่ยเหมาหลายๆวันด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้พี่เอมมี่ตกใจแล้วก็ประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นมาครับทุกคนต้องบอกแบบนี้นะครับว่า FC ของน้องอุ๋งอิงเนี่ย ค่อนข้างตกใจนะ เราก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกัน FC ของน้องเนี่ยจะไม่ใช่เฉพาะแค่กลุ่มคนที่ดูหมอลำแต่น้องเป็นมีแฟนคลับที่มหาชนมากๆมีทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีทุกยุคไม่ว่าจะเป็นคนยุค 90 คนเจนใหม่มีหมดนะครับซึ่งเราเนี่ย อึ้งใน พลัง FC เหมือนกันอย่างเมื่อวานนี้ก็คืออุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการที่ได้ทำคลิปออกมาขอโทษทุกคนเนาะอันนี้ก็คือขอโทษจากใจจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าพลัง FC ของน้องเยอะมากจริงๆครับมีคอมเมนต์มาแบบโหเตือนอุ้มอิ่มแล้วก็มีคอมเมนต์มาแนะนำมาติติงเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ไปอ่านคือพลัง FC น้องเยอะมากมายจริงๆแล้วอุ้มอิ่มก็ต้องบอกว่าน้อมรับทุกคำติชมนะครับเนาะคือพี่เอมมี่เนี่ยอึ้งในพลังมหาศาลนะครับของ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยนะครับก็ อึ้งในพลังมหาศาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเกิดทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยหมายถึงว่าอุ้มอิ่มกับพี่เอมมี่เนาะมีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือมอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้พี่เต๋าส่งกำลังใจไปให้พี่เอมมี่แม็กซิมด้วยก็แล้วกันนะครับก็ขอให้นะครับพี่เอมมี่ออกมาแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็อย่าลืม FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าพี่เอมมี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิงเนี่ยจะคอยเข้าไปให้กำลังใจพี่เอมมี่แม็กซิมอยู่เสมอแม้กระทั่งพี่เต๋าออกมาไลฟ์สดนะครับคนก็ยังถามถึงพี่เอมมี่กันเยอะมากๆแล้วก็รอ support นะครับในวันพี่เอมมี่ออกนะครับอีกประมาณ12วันใช่ไหมครับก็เห็นมีหลายคนนะบอกว่าจะไปรับจะไปเยี่ยมจะไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยนะครับที่ปทุมธานีใช่ไหมครับที่พี่เต๋าได้ออกมาพูดเนาะก็ นั่นแหละครับทุกคนใครที่อยู่ใกล้ก็เข้าไปให้กำลังใจพี่เต๋าได้พี่เอมมี่แม็กซิมได้อยากเจอพี่เอมมี่แม็กซิมตัวจริงมากๆเลยยังไม่ได้เจอเลยนะครับแล้วก็เราพูดถึงกันเสมอเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่เต๋าไม่ว่าจะเป็นพี่เอมมี่ก็พูดถึงอุ้มอิ่มเสมออุ้มอิ่มก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับนะก็ให้เกียรติอุ้มอิ่มมากๆแล้วก็ต้องบอกได้ว่าพี่เอมมี่เนี่ยเป็นคนที่ ส่งคลิปข่าวของช่องอุ้มอิ่มเนี่ยไปให้นักข่าวแทบจะทุกสำนักเลยที่พี่เอมมี่รู้จักแล้วก็เขาเนี่ยนักข่าวเหล่านั้นเนี่ยก็จะมาดูข่าวในช่องเรานี่แหละนะครับแล้วก็ไปถามน้องอุ๋งอิงนะครับก็เหมือนกับว่าเอาข่าวจากเราไปเพื่อที่จะสอบถามน้องต่อนั่นเองครับทุกคนขอบคุณพี่เอมมี่มากๆขอบคุณเช่นกันขอบคุณพี่เต๋าเช่นเดียวกันนะครับก็ส่งพลังบวกเนาะไปให้พี่เต๋ากันเยอะๆเวลาพี่เต๋าไลฟ์สดเดี๋ยวเราก็ เข้าไปให้กำลังใจกัน นะครับเชื่อว่าออกมาแล้วเนี่ย พี่เอมมี่ต้องกลับมาหาน้องอีกแน่นอนมาหาอุ๋งอิ๋งอีกแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้พี่เต๋าด้วยซึ่งต้องบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดนะครับนะเชื่อว่าพี่เต๋าก็คือโอ้โห คิดถึงภรรยาหนักมากจนกระทั่งแบบไม่ออกมาไลฟ์สดเลยนะหายไปจากโซเชียลไปเลยพักหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่งออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศที่พี่เต๋าได้พูดคุยกันกับ FC แฟนคลับนะครับซึ่งก็อีก12วันเท่านั้นครับทุกคน2อาทิตย์เนาะเร็วๆแล้วก็เราจะได้กลับมาฟังเสียงแจ้วๆของพี่เอมมี่ผ่านไลฟ์สดอีกแล้วนะครับก็จะมีอะไรเรื่องราวดีๆให้อิ่มได้พูดถึงอีกแล้วนะสำหรับพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนางเอกฮักสาวเขาแม่ตอนนี้หลายคนเฝ้ารอนะยังไม่ได้ล้างรถเลยนะพี่เอมมี่แม็กซิมนะครับนะ FC แฟนคลับก็รอให้พี่เอมมี่เนี่ยล้างรถแล้วก็เร็วๆนี้ในเดือนธันวาคมเดี๋ยวเราไปติดตามกันพี่เอมมี่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ต ของพี่เสกโลโซด้วยไม่แน่นะพี่เอมมี่อาจจะไปพูดถึงอุ๋งอิ๋งกับพี่เสกโลโซก็เป็นได้นะนักร้องขวัญใจมหาชนเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะก็นะเรามารอดูโมเมนต์น่ารักน่ารักรับรองว่าธันวาสิ้นปีนี้พี่เอมมี่แม็กซิมออกมาใหม่ก็ขอให้ใช้ชีวิตใหม่แล้วก็เป็นคนใหม่นะครับนะก็รักทั้งสองคนทั้งพี่เต๋าทั้งพี่เอมมี่แม็กซิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับไปส่งกำลังใจให้พี่เอมมี่แม็กซิมเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนอิ่มย้ำเสมอว่าขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ